วันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟอุบลราชธานี เดินทางเข้ากรุงเทพจากขบวนรถด่วนพิเศษที่ 24 อีสานวัฒนา
ราชธานีแล้วค่ะผู้โดยสารที่เหลือใช้ในการโดยสารแล้ว
สถานีรถไฟอุบลไม่ได้อยู่ในตัวเมืองแต่อยู่ฝั่งอำเภอวารินชำราบ
ขบวนรถได้ออกจากสถานีราชธานีไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่
วันนี้เราเดินทางกลับกรุงเทพจากรถด่วนพิเศษที่ 24 อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์กำหนดออกจากอุบลราชธานี 19 นาฬิกา กำหนดถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ 4:50 น.อันนี้รอขบวนรถเข้าเทียบกันในชานชาลาที่ 1
เที่ยวกำหนดเวลา 19 นาฬิกา
ขณะนี้ขบวนรถของเราเข้ามาเทียบชานชาลาที่ 1 เป็นที่เรียบร้อย
การโดยสารแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนรถในชานชาลาที่
ภายในขบวนรถ ตรงนี้เป็นอ่างล้างมือ ห้องล้างมือกัน 3 ห้อง ด้านนี้เป็นห้องสำหรับโถปัสสาวะ หยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีกันทรารมย์
โปรดทราบที่นี่สถานีกันทรารมย์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please, welcome to Kanthararomb Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถนอนปรับอากาศด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่2ไปแล้วนะครับ ออกจากสถานีกันทรารมไปแล้วนะครับ จะหยุดรับส่งโดยสารที่สถานี
ในหนึ่งเซตจะมีแตงโม4ชิ้น ข้าวสวย แล้วก็กับหนึ่งอย่าง แล้วก็ ปอเปี๊ยะ2ชิ้น ซุปเป็นแกงจืดน้ำดื่ม1ขวด
เข้าและออกสถานีศีขรภูมิ 21:22 น.ถึงสถานีรถไฟสุรินทร์ สำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวนอนก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้า ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
อรุณสวัสดิ์ 4:15 น.ถึงสถานีรังสิต
สถานีต่อไปที่ขบวนรถจะหยุดพักการโดยสาร คือสถานีดอนเมือง จะออกสถานีดอนเมือง โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ สถานีดอนเมืองอีกประมาณ 10 นาที ขอบคุณครับ
4:20 ได้เวลาออกจากรังสิต 4:32 ถึงสถานีดอนเมือง ออกจากดอนเมืองสถานีต่อไป กรุงเทพอภิวัฒน์สถานีปลายทาง
นำสัมภาระมาวางระหว่างหน้าอกกับชานชาลาก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่าน ขอบคุณ
สถานีปลายทางแล้วนะครับ
4:48 ขบวนรถกำลังเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กรุงเทพอภิวัฒน์ 4:50 น.ตามเวลาในตั๋ว อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Nakhon Pathom Station TikTok Nakhon Pathom Station เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเส้นทางใหม่ๆ และเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปเส้นทางใหม่ๆต่อไป ตอนนี้ก็ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้สวัสดีตอนเช้า ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมมาตลอด สวัสดี